วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับที่ช่างแอร์หลายคนไม่รู้ครับ ส่วนใครรู้ก็เงียบไว้นะ แต่คนไม่รู้ตามมาดูครับ สำหรับเทคนิคที่วันนี้ที่ผมบอกกันนะ หลายๆคนเนี่ยชอบไปเอาตลับเมตรมาดึง ดึงถ่ายซ้ายถ่ายขวาถ่าย center ถ่ายอยู่นั่นแหละ ถ่ายสุดท้ายแอร์ท่านเอียงแอร์ท่านไม่ตรงนะ เพราะว่า มันพลาดเรื่องเรื่องระดับเรื่องเซน แต่วันนี้ผมจะบอกเลยดินสอด้ามเดียวนะ คุณเล็งไปที่กึ่งกลางหน้าต่าง นะครับ ปิดหน้าต่างก่อนนะ เล็งไปที่กึ่งกลางหน้าต่าง แล้วคุณขึ้นเลยนะครับ ถ่ายขึ้นมา เนี่ย เห็นไหมผมได้ center แล้ว ผมไม่ต้องวัดเลย ผมได้ center แล้ว ผมไม่ต้องวัดเลยนะครับ วันนี้นะครับช่างหลายๆคนยังหา center เนี่ยผมหาวิเดียว ช่างหลายๆคนดึงซ้ายดึงขวาสุดท้ายไม่ตรงนะครับ คือบ้านคือลูกค้าเนี่ย เขาไม่รู้หรอกครับว่ามันตรงมันเอียงมันอะไรแอร์มันปรับสวิงได้อีกนิดหน่อย ถือว่าเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปเสร็จตรงเดี๋ยวคอยดูนะ ก็เนี่ยผมบอกเทคนิคนะ จบคลิปนี้ไปเนี่ยสำหรับการที่ไม่ต้องใช้ตลับเมตรในการดึงหา center โดยการใช้ปลายดินสอในขีดเลยนะครับ เล็งให้ดีงูเดินมาแต่ไกลเลย ขึ้นไปขีดเลยจบนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม Armชวนคุยนะครับ ในคลิปนี้ก็เคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกกันให้ฟังกันนะครับ